มื้อนี้พ้อคนแปลกๆที่บริษัทนำอะข่อยรู้สึกจั่งใดก็บ่ฮู้ก็เลยอยากฟ้าวมาเบิ่งว่าอาเป็นจั่งใดแหน่ แต่ว่าอาครับ
ฮะ
อาก็คืออาข่อยแม่นบ่และเป็นหยังจั่งรู้สึกว่าคือบ่แม่นน่ะแต่ว่าอามาอยู่บ้านนี่ตั้งแต่ยามใดกันนะ
เออทั้งหมดมีในสัญญาเซาไปเบิ่งซะ
อ๋อ ว่าแต่เป็นหยังคือมีเหล้าสองขวดอะมีคนมาซั่นบ่
เออเออคือคอยปกติสิมักกินเหล้าแบบถือสองมือจังซี่ล่ะอืม
อันว่าแล้วตีนที่สวดพ่นโซฟาออกมาคืออิหยังอะ
โอ้ย
โอ้ยโซฟานี่งามคักขนาดเนาะเจ้าของรสนิยมนี่ดีคักเนาะสัมผัสก็ยอดเยี่ยม
เฮ้ย เจ้าก็คนแปลกๆว่าหันตัวนี้ คนที่ใส่ไปตัดผมแล้วบ่
ข่อยมักส่งใหม่ข่อยเป็นหมู่เพิ่นน่ะนะแล้วก็เอ่อ
ไปแล้วแล้วกำลังสิไปแล้วคอยม้วนแล้วไป
อืม ได้เลย
ไปที่
ยินดีที่ได้พ้อกันเด้อ
อืม
โอ้สุดงามขนาดวะ
แม่นหยังน้ออย่าบอกนะว่าอาเองก็ฮู้ความลับตั้งแต่เกิดของข้อยอุ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงประตูข้างเทิงปิดบ่
เออบ่ได้ยิน
ข้อยได้ยิน
ข่อยบ่ได้ยิน
แต่ข้อยได้ยินชัดเลย
ข่อยบ่ได้ยินดักว่าดักว่าน้ำตาข่อยที่ล่ะ